สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลายและก็เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับมาชมนะคะแม่นิดดวงเฮงนะคะ ก็แม่จะมาเล่าความฝันแล้วก็เอาแนวทางรัฐบาลไทย วันงวดวันที่ สิบหก ธันวามาฝาก เพื่อนๆแล้ว เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็ ความฝันของแม่ก็เราเล่าความฝันก่อนเนาะความฝันของแม่ก็คือแม่น่ะ ไปขายของไปขายของทีนี้ มีคนมาซื้อของเยอะมากอ่าเป็นของกินนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นลูกชิ้นหรือว่าอะไรไม่รู้อ่ะคือความฝันเนาะเราก็ขาย ซื้อ มีคนมาซื้อเยอะแล้วแม่ก็มีเงินได้เงินมาเยอะมาก ก็คือ โอ้ คือคือเยอะมากเนาะมีแต่แบงค์ร้อยสีแดงๆเนาะแบงค์ร้อยเป็นสีแดงๆก็ แล้วในความฝันแม่ก็ เอ่อถ้าตีเป็นเลขนะคะ ของกินแม่ก็ตีเป็นของกินก็ตีเป็นเลขสี่เนาะเพราะว่างวดนี้แม่จะเน้นสี่ สี่จะเด่นที่สุดก็คือ จะเป็นบนหรือล่างอ่าอันนี้แม่ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่างวดนี้แม่ อ่าชอบสี่เนาะเพราะว่ามัน มันเด่น เลขสี่ หรือว่าจะมีตัวเก่ามาด้วยหรือเปล่าตัวหนึ่ง ก็อันนี้ก็ไม่รู้เนาะว่าตัวเก่านี่คืออะไร แต่ว่า ตัวเก่าก็คือน่าจะมี อ่างวดที่แล้วมันออก มีอยู่ตัวหนึ่งนะตัวเก่ามันจะมาบนเนาะ ตัวเก่ามันจะมีมาบนอยู่ตัวหนึ่ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะเป็นแค่แนวทางให้ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาชมกันเนาะ เลขที่แม่ชอบที่สุดก็คือ งวดนี้แม่จะชอบสี่ อ่าจะชอบสี่เนาะก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สองแล้วก็สี่แปด สองศูนย์ สองศูนย์แล้วก็ สี่หนึ่งเนาะอันนี้ก็จะชอบ เป็นพิเศษเนาะ อันนี้เป็นแค่แนวทางให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ชอบตัวไหนก็ จับคู่จัดคู่เอานะคะอ่า เดี๋ยวแม่ก็จะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขเนาะที่แม่ชอบเนาะก็เอาไป จับกันเนาะจับซื้อเอา ก็ อ่า แคปไว้นะคะ เข้ามาแล้วก็แคปไว้นะคะ อ่า นี่ เป็น แนว เป็นแค่แนวทางนะคะที่แม่ให้นะคะ อ่า งวดวันที่ สิบหก ธันวานี้นะคะ สองห้าหกเจ็ด นะคะ ก็จะชอบ อ่า สี่ เด่นสี่ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปด สองศูนย์ สี่หนึ่ง อ่า อันนี้จะเด่นก็คือเป็น ตัวเลขที่แม่ชอบนะคะ หรือว่า เอฟ ซี คนไหนที่ชอบก็ นำ หรือจับคู่เอานะคะ เพราะว่าแม่ก็ชอบแม่ก็จับคู่ได้ อ่า ตามที่แม่ชอบเนาะ ก็จะเด่น เอ่อ สี่เนาะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่แปด สองศูนย์ สี่หนึ่ง อันนี้ก็เป็น แนวทางของแม่ที่แม่ชอบนะคะ อ่า เข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้เพื่อจะเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนหรือ คนที่เข้ามารับมาชมนะคะ จะได้มีเงิน อ่า เที่ยวปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอฝากให้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อ่า ปังๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ